มณีนพเก้า เครื่องประดับเสริมสิริมงคลของคนไทย สวัสดีค่ะ วันนี้พูนทรัพย์จะมานำเสนอสร้อยคอนพเก้าพร้อมจี้หัวใจกันนะคะ สามารถใส่ได้กับทุกชุด และใส่ได้กับทุกโอกาสเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวจี้กันเลยนะคะ ตัวจี้จะมีการออกแบบให้เป็นรูปทรงรูปหัวใจค่ะ พลอยแต่ละชนิดที่อยู่ด้านในนะคะ จะถูกเจียระไนอย่างประณีตให้มีรูปร่างแตกต่างกันอย่างเป็นเอกลักษณ์ค่ะ และจะถูกล้อมด้วยเพชรสวิตที่น้ำสวยเล่นแสงได้ดีอยู่รอบนอกค่ะ จะใช้เทคนิคการฝังแบบจับขอบค่ะทำให้พลอยไม่หลุดง่าย มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มีน้ำหนักที่กำลังพอดีนะคะ และสวมใส่สบายค่ะ ต่อไปจะเป็นสร้อยค่ะ จะเป็นการเจียระไนพลอยรูปเม็ดแตงนะคะ ที่ถูกทำอย่างประณีตและละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ พลอยเราคัดกันแบบเม็ดต่อเม็ดเลยนะคะ สวยเล่นแสงได้ดี สีชัดเท่ากันตลอดทั้งเส้นแบบนี้เลยค่ะ เราใช้เทคนิคการฝังแบบจับขอบเช่นกันนะคะทำให้พลอยไม่หลุดง่าย จะให้ดูด้านหลังกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปตะขอนะคะ จะเป็นรูปตัว M ค่ะ มีวิธีการถอดและใส่ง่ายๆนำมาเปลี่ยนเป็นจี้พระหรือจี้ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะ ชุดสร้อยคอนพเก้าพร้อมจี้หัวใจชุดนี้ สามารถใส่ได้กับทุกชุดและทุกโอกาสเลยนะคะ ใครสนใจสามารถทักสอบถามหน้าเพจได้เลย เรามีน้องๆแอดมินคอยให้บริการค่ะ
ครั้งหน้าเราจะพามาดูสินค้าชิ้นไหนของพูนทรัพย์อีก รอติดตามกันได้เลยนะคะ ถ้าหากใครอยากมาดูสินค้าจริงที่หน้าร้าน สามารถมาได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ขึ้นลิฟต์มาแล้วร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ หรือสนใจติดต่อสอบถาม สั่งซื้อ สามารถทักข้อความหน้าเพจมาได้เลยนะคะ
หรือพิมพ์ @พูนทรัพย์จิวเวลรี่ตามนี้ที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ
พูนทรัพย์ยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย